เห็นแล้วจะอึ้ง
ได้ได้ อย่าอย่าแจกพอเดี๋ยวแบกเอง เดี๋ยวพี่จะลักไก่เอาเลเราไปแก๊งล่างเลยปานวัต
รักไก่แล้วรักหมูได้ปะ
ไม่ได้
รักรักปลาหมึกได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้ยมันรู้ว่ามันโปรปะวะ
ฟอร์เรนมันรู้ได้ไงวะ
มันโปรปะวะ
เออมันรู้ได้ไงวะ มันต้องเทรดไม่ใช่เหรอสงสัยมันรอเวลสอง
มันสอง stream พี่เกตไง
พี่ไม่ได้ stream
มันสอง stream พี่เกตไง
เอาดิน้องเอ้ยมันยังไม่สอ
เฮ้ย
<laughs>
ง มันสองแล้ว ตายตาย มึงอะตายบัน
ยอมพี่คีบให้พี่ไง
สวยสวยสวยน้องเคลียร์สุดยอดเลยพี่แบบ โอ้สุดยอดจริงปันเดี๋ยวไปแท็กคลิปป่ะพี่นะ ปนวัต Channel คิดถึงน้องปันว่ะไม่มีอยู่ในแคมป์แล้วพี่แบบคิดถึงน้องจัด
เฮ้ย โหดเกิน
โอ้โหเลย น้องปันตื่นผู้ตื่นเที่ยงไม่เหมือนคิมหรอกเด็กตื่นสาย
อ๋อตื่นสายเดี๋ยวนี้ผมตื่นสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
ใช่เหรอตื่นมาทำอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ ตื่นมาดูหน้าเฟซพี่เกตว่าแบบนอนไปเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอจริงไหม
ใช่ใช่ใช่
รู้ได้ไงวะ มัน อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยว่าวหมดทุก
ก็
skill โดนพี่หลบ สุดบ้านน้องพี่แบบหลบทุก skill อะน้องไอคิมดูพี่ไว้นะ elandorr ของจริง
เฮ้ย อย่าอย่าชมเยอะอย่าชม อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะอย่าชมเยอะ บอกเลยถ้าดึงกูไม่โดนก็คือจบนะ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแต่มันดึงโดนว่ะ
วิ
ประเดี๋ยวคิมคิม
วิใครโทรมาเนี่ย เล่นอยู่พี่มิกพี่มิกโทรมาโอเคพี่มิกคิดถึงผมทุกคน ผมให้ผมให้ลุมเลยทุกคนนะ ผมให้ลุมเลยทุกคนนะ ผมให้ลุมเลยนะ
เป็นแค่เกสเตอร์แท้
โอ้แม่งออฟไอ้เหี้ยโอ้ลูอี้กว่าจะเปิดดูดิทุกคนโอ้ไม่งั้นผมรอดนะอันนี้ลูอี้ผิดนะผมไม่ผิด
โทษเพื่อนเกิน
พูดเล่นพูดเล่นน่ะก็เลยเอาฮาหน่อยไม่ได้หรอน้องเอาฮาได้เปล่าไม่เหมือนคิมหรอกตายคนเดียวตลอด
พี่ก็ฮาลูเกมเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ฮาทุกเกมมาไป วันนั้นที่วีล่าคิมตบถอนพี่นี่ พี่แหลกนะบอกไว้ก่อน
ก็แพ้แล้วก็อ้างอะไรเยอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คีร่ากับฟอร์เรนลุมสองตัวโกงลุมพี่ตัวเดียวไม่อยู่อะน้องเกือบเอาไม่อยู่ถ้าไม่มีแข่งบอกเลย
คีโม
เอาดิเอาดิเอาดิอิกกี้ทำอะไรหน่อยทำอะไรหน่อยทำอะไรได้มั่งไหมเนี่ย
โยนระเบิดขวดไปแล้ว บัก
โยนทำโยนระเบิดแล้วทำอะไรได้มั้งเนี่ย
แต่โอ้ไม่แรงเลยอ่ะ เฮ้ยเกมบั๊กเปล่าวะ ทำไม damage มันได้มีแค่นี้อ่ะ
ฟอร์เรน ulti แล้วฟอร์เรนจะตายบูมันขึ้นน้องเข้าบูเข้าบู ดูการคอเกมของพี่นะคิมจำนะจำไปใช้นะน้อง
อืม เย็ดเค แสดงว่าพี่ได้บูแล้วบูที่บ้านก็ต้องเป็นของผม
ใช่ใช่ใช่ พี่สุดจัดบ้าปัน
สุดเกิน
เฮ้ยไปชมเขาเยอะดิเฮ้ย
ไอคิมหาไปว่าน้อง
ไล่ยิงไล่ยิงทีมระเบิดขวด
คิมระเบิดขวดผมเล่น
แตก
elandorr นี่คิซี่ไม่มีวันยกโดนผมนะทุกคนนะ
ตัดภาพไปที่ตอนแข่ง
โดนโดนรัว <laughs> น้องพี่ไม่เคยเล่น elandorr เจอคิซี่เหรอในแข่งอะมั่วหรือเปล่า คิมคิมพี่มาบนคิม
ตัดภาพไปที่ตอนเจอผม
คิมโอ้โห ไอฟิกไอฟิกปาผีเสื้อกลับด้านอะนะน้องพี่จำได้ดีเลย <laughs> อุ้ยชิบหายแล้ว
ตาย ตาย
อะไรน้อง
นี่ลูอี้ไม่เรียกด้วยเก๋าล่ะ
อ้าวรู้ ดูการโชว์ของผมนี่ทุกคน อุ้ยไอ้เชี่ยโดนดึงอันนี้คือข้อผิดพลาดเล็กๆนะครับจริงๆถ้าผมแบบไม่โดนดึงผมไม่มีทางตายคนดูก็เห็นนะทุกคนนะ
ตาย
ไอ้คิมพี่โหดเวลาหนึ่งต่อสามอะ จริงๆไม่ต้องมีลูอี้กับเองก็ได้นะถ้าไม่ช่วยอะไรขนาดนี้ก็ไม่ต้องมาก็ได้
<laughs>
ไปเปิดวาร์ปในบูดิลูอี้เปิดวาร์ปอันสี่ในบูเลย เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปดิ เมื่อไหร่เปิดอะครับ นี่คุณมี ulti ไว้ทำไมครับนี่
แล้วทำไมพี่ต้องโทษทีมด้วยเนี่ย
ไม่ก็ดูดิมันต้องเปิดวาร์ปอะน้องมันไม่เปิดวาร์ปหนีให้ด้วยดูดิดูดิมึงตายเห็นไหมเนี่ย
แล้ว
ulti มันยังจะเก็บ
โอ้ ลูอี้เล่นเป็นปะวะ
<laughs> เดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวบอกก่อนเขาแค่ไม่รู้ไอ้น้องเดี๋ยวพี่บอกเอง
ไอ้เหี้ยอาโกนี่ไม่แรงเลยว่ะพี่เกต
ก็น้องเล่นอะไรก็ไม่แรง
อุ้ย อุ๊ฟ
<laughs> ดูพี่ดีกว่าคิมโอ้ฟาเรนหนีแล้วเบื่อวะ
ตัวพี่มันชนะเปล่า
ดูว่าพี่ให้มันปาเลย
นี่ต้องเปิดจังหวะนี้ ไป
มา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  ผมบอกเลยคือที่ผมตายสองตัวนี่ผิดพลาดทางเทคอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ได้ผิดเพราะพลาดเพราะผม
<laughs> อินเทอร์เน็ต <laughs>
มันไม่ได้ผิดเพราะผมนะทุกคนผมแบบโชว์ผิวหนึ่งสามดูดิไออิกกี้ไม่ทำอะไรเลยทุกคน อิกกี้ไม่ทำอะไรแล้วพอตายก็โทษลูอี้นะทุกคนดูดูเอาแค่นั้นแหละ
เช็ดเค ใช่สิ
นี่คือตัวตัวที่สู้กับคีร่าได้ดีมากนะครับ
อุ้ย
elandorr เพราะว่า elandorr เนี่ยมันสามารถฟาร์มไวกว่าคีร่านะทุกคนแล้วคีร่าตามไม่ทันนะดูผมหลบดีกว่า
แล้วจังหวะนี้ยังไงครับกดบัตเตอร์ไฟบิงเข้ามา
ดู
ไล่ยิงครับผมเกสเตอร์
หลบหมด เนี่ยโหดจัด
ตายไปสองตัว
GETSRCH ของจริงเรียกชื่อนี้ต้องสั่นทุกคน
มาถึงเขาสั่น
เราอะสั่นน้องเฮ้ยชงอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยดูพี่ดีกว่าดูพี่ดีกว่า
อุ้ย บัตเตอร์ไฟดันเข้าไปครับจังหวะนี้
คิมเซนเซเล่นคิดซี่ยังยกผมไม่ได้นับภาษาอะไรครับผม
<laughs> อย่าให้เจอรอบหน้าแล้วกัน
ไอ้ฟิกกับหลังนี่น่าอัดไว้จริงคิมดูคิม
กดบัตเตอร์ไฟเอ้ยกดบอลออฟสลับเธอผมกลับมาที่เดิมอ่าแล้วก็กลับไปแล้วก็วาร์ปกลับมา
สุดยอดละอืมคอมโบในตำนานนะครับผม
โหวีล่าโดนฮุกเข้าไปครับผมวอลดิเวอร์เลอร์ดูเข้ามาโดนขันไปลูอี้
ตำนาน เหมือนนักพากย์คิมเซนเซนะครับรู้ทุกอันติ แต่ตอนนี้เอาแบบโชว์สเต็ปนะโชว์สเต็ปอย่างเดียวตอนนี้
Eye of Ember Eye of Ember
โคตรสเต็ปสเต็ปจัด จริงๆเล่นงี้ไม่ได้นะทุกคนเสี่ยงตายจัดเลยนะไม่ดีไม่ดีแต่พอเป็นผมนะที่ทำได้ไม่อยากบอกเฮ้ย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 เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน พิซซี่ตัวมันปีกแรงมากเลยอะ
เรียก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  ขี้เกียจเดินแล้วเพื่อน
<laughs>
เออ
โคตรโหดนะผมอะ
Eye of Ember ปุ้ง
ว้าวตลอด
เฮ้ย
ดึงแล้วดึงแล้ว
บักคิมมันจีเนี่ย
หลบยกต้องหลบยกดีๆนะ ยิงโคตรแรงเลย elandorr อุ้ยขอวงหน่อยขอวงหน่อย อุ้ย เรียกเรียกเรียกโอ้โหโดนป้อมยิงจนตายนะคือถ้าไม่ใช่ป้อมก็เอาผมไม่ลงนะป้อมก็เหมือนลิฟต์แหละเพราะมีแค่ลิฟต์ที่เอาผมลง
แต่ อะอะ
จบนะทุกคนผมโหดจัดนะทุกคนแล้วดูเอานะแบกน้องคิมกิกกี้น้องคิมอะเล่นตัวใหม่แต่ไม่แบกเลยเป็นไงผมโหดมากทุกคนไม่อยากจะโม้นะผมอะสุดจัดเล่นยังไงก็แบบโหดนะ elandorr ผมนี่ตัว main นะตัว main ใช่ป่ะคิมพี่โหดป่ะน้องพี่โหดป่ะน้อง
ใช่แล้ว เล่นเป็นตัวเดียว
เล่นเป็นตัวเดียวโหฮาเกอร์บ๊ายบาย
เฉย